แต่ถ้าอยากเล่นแล้วแตกแบบนี้เหมือนกันกับป๋า จัดมากับเงินรางวัล สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาท สวัสดีชาวพีจีทุกท่านพบกันอีกแล้วกับช่องป๋าใหม่ใส่สุดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋ากันด้วยนะจ๊ะป๋าจะได้จัดคลิปเด็ดๆให้พี่ๆได้ดูกันเป็นแนวทางกันแบบจุใจกันป่ะวันนี้ป๋าขอมาจัดหน่อยกับ Lucky Piggy เพราะว่าห่างหายไปพอสมควร ไปจัดแต่เกมใหม่ๆมาจัดเกมเก่ากันบ้างก็แล้วกันวันนี้ ป๋าพกทุนมาหนักพอสมควร พกไปที่ สามพัน บาทป๋าขอไปจัดหน่อยกันละกัน ป๋าไม่จัดที่ bet สี่สิบแต่ป๋าขอจัดที่ bet แค่เพียงสามสิบบาทก็พอเอาดันไปทีละนิดจีดแก้มใส่ดีกว่าจ้าจัดไปที่ หนึ่งพัน ไม้ไปเลย หนึ่งพัน ไม้ไม่ใช่ว่าเล่นไปถึง หนึ่งพัน ไม้นะจ๊ะ แต่ป๋าขี้เกียจกดไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดป๋าก็เลยขอลันยิงยาวกันป่ะ ก็สวัสดีพี่ๆที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เออเรามาแลกเปลี่ยนเทคนิควิธีดีๆกันดีกว่า พี่ๆท่านไหนที่บวกเกมไหนเล่นเกมไหนกันอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะหรืออยากจะให้ป๋าโชว์เกมอะไรก็มา บอกมาป๋าจัดให้ จัดเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ได้ดูกันแบบยาวๆได้เลยจ้า คลิปแต่ละคลิปที่ป๋าจัดมานี่ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นคือเล่นกันแบบสดๆเงินคือเงินของจริงนะจ๊ะไม่ใช่เงินของเล่นๆนะจ๊ะมันคือเงินของจริง ถามว่าเคยเสียไหมเสียก็เสียจะเสียมากไหมมากก็มีน้อยก็มีแล้วแต่ วันมากกว่าวันนี้เสียพรุ่งนี้ป๋าก็จัดใหม่จ้ะ เออ เงินกินข้าวอย่าพูดถึงนะจ๊ะแต่เงินปั่นสล็อตนี่โอ้โหไม่รู้เอามาจากไหนป๋าจัดได้อย่างเดียวจ้ะ ว้ายอย่างน้อยก็มีคลิปเด็ดๆให้พี่ๆได้ดูกันเป็นแนวทางกันไปว้าว มา จัดมา ตุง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 ว้า ว้า จัดไปจ้า ใครจะไปรู้โอ้โห เข้าเร็วมาก โอ้โห คิดดูคิดดูมีแตกนอกมารอว้าว โอ้โห แตกนอกจ้ะแตกนอกแตกนอกมาแล้วเข้าในจะแตกไหมมาเอาให้มันรู้กันไปเลย พี่หมูสุดน่ารักของป๋า จะจัดให้ป๋าที่เท่าไหร่ ที่ใดไม่แตกที่ใดไม่จ่ายป๋าไปรู้แล้วทับรองว่าที่นี่ที่ทางแตกทางจ่ายจ้า ฝากถอนไม่มีค่าต่ำ บอกได้เลยว่าฝากถอนนี้ไม่มีค่าต่ำวะ จัดไปกับเงินรางวัลก่อนโตจ้า ยังเหลือตั้งแปดหมุนฟรีเลยนะจ๊ะ เออ นี่ มาจัดมาจัดมาคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามา กิจกรรมต่างๆผมไม่ใช่ดีๆจัดไว้ให้พี่ๆกันหมดแล้วแค่พี่ๆเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยคลิกเข้ามาว้าวจัดเพชรมาก็สวยสิจ๊ะ โอ้โห สุดจัดกระดิ่งหมู โอ้ยจบกับเงินรางวัลก็โตที่เก้าร้อยบาทยังเหลืออีกสี่หมุนฟรีจัดหนักมาได้ไหมจัดจัดหนักๆมาเลย โอ้ สุดท้ายแล้วโอ้โห แล้วใครจะไปรู้แล้วว่าจะเป็นแบบนี้วะ สุดจ้าสุดจัดแตกในแตกในแตกนอกแล้วก็ตอกแตกในแล้วก็แตกแตกนอกไปท้องแต่ว่าแตกในได้ท้องแน่นอนจ้า ว้า จัดไปโอ้โห อย่าลืมนะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็คลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามาได้กิจกรรมต่างๆผมไม่ใช่ดีๆคือจัดไว้ให้พี่ๆหมดแล้วแต่ถ้าอยากเล่นแล้วแตกแบบนี้เหมือนกันกับป๋า จัดมากับเงินรางวัล สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด บาทถ้าอยากจัดแบบนี้ต้องมาจัดช่วงเวลาเดียวกันกับป๋า ช่วงเวลาสองทุ่มกับสิบห้านาที ตอนนี้ป๋าจัดมาที่ช่วงเวลาสองทุ่มกับอีกสิบห้านาทีมาจัดเกมเดียวกันกับป๋าได้ เออ จัดหนักจัดเต็ม ถ้าสนใจอย่าลืมนะจ๊ะคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลย อย่าลืมนะจ๊ะคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามากิจกรรมต่างๆโปรโมชั่นดีๆจัดไว้ให้พี่ๆหมดแล้วแค่พี่ๆคลิกเข้ามา แถมฝากถอนก็ไม่มีค่าต่ำแอดมินดูแลพี่ๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับวันนี้ป๋าจัดเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วคลิปนี้สร้างประกอบบันเทิงเท่านั้นไม่มีการตัดต่อใดๆทางสิ้น พบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋า ใหม่ใส่ สุด อย่าลืมนะ จะมีอะไรเข้ามาพูดคุยกันได้คอมเมนต์เข้ามา แลกเปลี่ยนกันจ้ะ อยากให้ป๋าโชว์เกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาป๋าจัดให้ ติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋าใหม่ใส่สุดอย่าลืมนะจ๊ะติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋า ใหม่ใส่สุดสวัสดีครับ